โอเคนะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โอเคครับผมนะนาทีเอาปิดผิด นา T.T.P TV นั่นเองนะ ก็มาอยู่กับผมนะใน Let's Play นะ ซีซั่น1นี้ แต่ผมคิดว่าตอนอัดนี้มัน lag ๆไปผมจะขอปิด Fancy Graphic กับอันนี้เลยแล้วกันนะ โอเค ลื่นขึ้นนะ ตรงนี้นะ มาเคลียร์เรื่องนี้กันก่อน นี่นะ ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เคลียร์ เสร็จเรียบร้อย ผมไม่ได้คลิปไปดูนะ ผมกลัวมันจะนานนะ แต่ตรงนู้นดูดินดิ ดูดินดิ แม่งไปหมดเลยตรงนู้น โอเค ผมก็ขุดอยู่ที่ขุดพังไป12อันนะ ที่ขุดเหล็กนะ ไม่ใช่ที่ขุดหินนะครับ ที่ขุดเหล็กเลยนะ ไม่ใช่ที่ขุดหิน แล้วก็เรื่องฟาร์มต่างๆนะ ผมก็ ไก่นะที่จริงมีโคตรเยอะโคตรอภิมหาเยอะ แต่ผมฆ่า เพราะเดี๋ยวเวลาอัดความจะแหลก และก็ บ้านเก่านะผมทุบทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เพราะว่าผมจะ ไปอยู่บ้านนู้น ตรงนู้นที่ผมได้ทำเอาไว้นะ ตรงนี้ผมไม่ได้ใช้โปรใดๆทั้งสิ้นนะ ผมเล่นอยู่ตั้งนานนะ ชาร์จแบต2รอบอะเอา แบตมันก็ไม่ได้หมดเร็วนะ แต่ผม ไม่ให้แบตมันหมดหรอกกว่าผมจะชาร์จอะ สัก17หรือ20กว่าเปอร์เซ็นต์ผมก็ชาร์จละ ฮะ ไม่รู้ว่ามันไม่ดีหรือเปล่านะ โอเคนะก็ ตรงนี้นะ เดี๋ยวยังพูดเรื่องนี้ไม่จบ แล้วก็ฟาร์มหมูนะ ที่ผมเอาเข้ามาได้ก็คือ ไอ้ potato ไหน บอกแล้วอ๋อ นี่นะ potato นะ มัน drop จากซอมบี้นะ ผมก็ไม่รู้ drop ตอนไหนเหมือนกันนะเพราะผมจะมาเก็บของมาจากไหนวะ <laughs> นะ พวกผมจะมาเก็บของ ผมก็เห็นเลยนะ ก็สวนวัวนะ ก็เห็น ชัดแจ้ง แดงแจ๋อยู่แล้วนะ ตรงนี้มีฟาร์มข้าวนะ ก็ ไม่ใช่เรื่องยากนะที่จะเอาวัวเข้ามานะ ก็ ถ้ามีเสียงรบกวนประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เฮ้ย ผมตกใจทุกทีเลยตรงนั้นไอ้ที่เผาอัตโนมัติอะ มันเหมือนกับซีบอม ซอมบี้ แต่นี่ พี่ซีมาแจกชุดเกราะให้ผมด้วย 4 บอมนะ โอเคนะ ก็ นอนได้ยังไงโอเคนะนอนสักแป๊บหนึ่งนะ นอน นะ นี่ก็เป็นหมูวัว แกะ แล้วก็ ไม่ใช่อ๋อ ในมาครับมีสัตว์แค่นี้เหรอ เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าสัตว์น้อย นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวโอเคเปิดแล้วนะ อารมณ์สุดนี้สุดๆ jump speed auto jump โอ้ใหญ่เกิน ไซส์มันใหญ่เกินไปนะ เดี๋ยวผมจะคอยให้มันโตหมดนะแล้วจะเก็บอย่างเมามันเนาะ แม่งอยากทำปืนกลอ่ะ งั้นก็ผมได้เคลียร์ให้เป็นที่โล่ง เรียบร้อยแล้วนะ เตรียมจะสร้างฟาร์มที่ โคตรอภิมหาใหญ่นะ แต่เดี๋ยวผมขออุดตรงนี้ก่อน ขออุดไอ้ตรงนี้ก่อนนะ มันมีโรบูรูโบ นะ คลิปนี้นะผมจะไม่ใส่ intro นะ เพราะว่ามันจะอัพช้า เกินไปอุ้ยเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างแต่อ๋อ ตรงนี้นะผมก็ได้ฟัดกับ creeper นะ แต่ผมฆ่ามันไม่ทันตาย เอ้ยไม่ใช่ creeper เด้ น้องเขียว น่ารักกุ้งกิ่ง นะฮะ ก็ มันก็ตุ้ม แรงไม่แรงดูเอาอะ ดูเอาอะ แม่งไปเลย ก็ดินเรามีเยอะนะใช้ได้นะ แต่ถ้ามีน้อยนี่ต้องใช้สอยอย่างประหยัดนี่ฮะ กูจะทำเสียงดัดจริตทำเพื่อ What the fuck part นี้นะผมก็จะสร้างบ้านตรงนี้นะฮะ ดูก่อนนะว่าทรัพยากรโอ๊ยวางแล้วไปเลยเหรอวะไวเกิน ก่อนนะทรัพยากรไม้เราพอหรือเปล่า นะครับ แต่ถ้าพอนะก็จะสร้างกันเลย นะฮะตึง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  สร้างกันเลย ขอใหญ่ขึ้นมาสักนิดแล้วกัน แม่งบอกว่านิดก็นิดจริง การจะกระโดดให้สูงเต็มที่ต้องกดแช่ไว้นะ ไปกดมันก็ไม่เต็มที่นะ โอเค โอเค นะก็ เดี๋ยวผมขอเก็บดินก่อนละกัน นะฮะ โอ้เมื่อมีดินมากเกินก็เก็บ ฮ่าสเต็ปไง ว่าแต่ลืมไปผมยังไม่ให้อาหารวัวเลยนี่หว่า นี่นะก็ขนไก่นะ เนื้อไก่เผาอยู่นะฮะ เดี๋ยวนะเตรียมเมล็ดซีดไปด้วยนะ เผื่อว่าไก่มันออกนอกคอกนะจะได้เอามันกลับเข้ามา อย่างง่ายนะ โอเค ก็ขออนุญาตเก็บดินสักแป๊บหนึ่งนะ มันอาจใช้เวลานานเพราะดินมันโคตรเยอะ เยอะโคตรอ่ะ นี่เก็บด้วย นี่13อันใช่ปะ อันนี้ เสียง Gmail เข้านะ ไม่ใช่สิเสียงอีเมลเข้านะ รีบๆโต จะเก็บอ่ะ อยากเก็บแล้ว อยากเก็บแล้ว โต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 ไวๆ อย่างนี้อันเดียว นี่ถ้าพวกนี้โตไม่หมดนี่ ผมไม่นอนนะคืนนี้นี่บอกเลย <laughs> ผมไม่นอนคืนนี้ ในเกมนะ ตัวจริงไม่นอนที่ผมแย่เลยนะเพราะว่ามีสอบนะฮะ ขอเพิ่มไซส์อีกสักนิดแล้วกัน นะฮะโอเคแบบนี้พอดีนะ กำลังสวยเฮ้ยไม่ใช่ โอเคนะก็ตามที่พูดไว้นะก็ สร้างบ้านเลย ผมจะสร้าง ประมาณ18 20 คูณ 20แล้วกัน บ้านนะประมาณ20 คูณ 20นะ อันนี้บล็อกมันอันนี้1อันแล้วก็1 2 3 1 2เอาไว้แก้ไขเวลาผิดนะฮะ คราฟขวานก่อน ไม้คราฟในตัวก็ได้ คราฟในตัวก็ได้ นั่นเนาะ แล้วก็เว้นไว้นับจากนี้ประมาณ1 2 3 4 1 2 3 4 ก็ห่างจากนี้ประมาณ หนึ่ง อ้าย โอ้แล้วโต๊ะคราฟประมาณทำไม ขวาน ก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้วางไว้ก่อน ปั๊บ ปั๊บ ก็ต่อมาเลยฮะ ผมรำคาญกับท็อตจริงๆเลย <laughs> มันน่ารำคาญนะดูมันดิ แม่ง มันน่ารำคาญจริงๆ เดี๋ยวสร้าง เอ้ย กูบอกว่า20 คูณ 20นี่เท่าไหร่แล้ววะ ผมลืมนับ เยี่ยม ลืมนับอ่ะ ทำไงดี ช่างมันแล้วกัน เหมือนเดิมอะ ถ้าลืมนับก็ ทฤษฎีมั่วของเราเลยนะ มั่วนิ่มเลย เสียงไก่ออกไข่ดังปุ๊บ ปุ๊บ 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 นะฮะ แล้วก็เปิดตรงนี้ เป็นประตู นับหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ หก หกนะฮะ หกบล็อกนะฮะ ก็เท่ากันนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ครับ เอ้ย ทำไมใกล้พัง โอเค ครับไม้เพิ่มนะ อ๋อ ดัง แม่งดังเลย ผมจะสร้างเป็นสองชั้นนะ เพราะว่า หนึ่ง สอง สามนะ ต่อไปนะ ต่อไปนะ ผมเมื่อก่อน เอ้ย ตอนนี้ผมเมื่อมีปุ่มชิปนะ ผมจะใช้การสร้างบ้านแบบนี้นะ ถ้าผมเล่นใน PC ปุ๊บจุ๊บปะฮะ นี่ตอนที่ไม่มีปุ่มชิปผมก็จะใช้ ทฤษฎีนี้นะ ทฤษฎีมั่วของผมนะ ก็มันไม่มีปุ่มชิปอะ เมื่อก่อนมันไม่มีปุ่มชิปใช้ทำไม แต่ตอนนี้มันมีปุ่มชิปนะ แต่ว่าถ้าคนที่เล่น เวอร์ชันที่มีปุ่ม shift นี่ เยอะเกินไปนะฮะแล้วไปเล่น เวอร์ชันที่ไม่มีปุ่ม shift นะฮะ เขาจะร้องออกมาว่าไอ้ ปุ่ม อันนั้นหายนะ คิดได้ไงสัตว์ เดี๋ยว craft เยอะๆเลยนะผมจะทำ2ชั้นใหญ่ๆไปเลยนะฮะ อันนี้นะไม้ผมไปตัดมานะฮะ ตัดนอกรอบด้วยแหละ ก็เลยเยอะไง ผมไม่ได้โปรนะเนี่ยถ้า Let'play โปรก็แย่แล้ว นะฮะ เมื่อก่อนนี้ผมชอบโปรโคตรๆเลย แต่ตอนนี้ผมว่ามัน ไม่หนุกอะถ้าโปรแล้วมันไม่หนุกอะไม่รู้จะเล่นเอาชีวิตรอดไปเพื่ออะไร ถ้าโปรอะ ตอนเด็กกับโปรชอบเพราะขี้เกียจหาของแต่โตมานิดนึง มันไม่อยากโปรอะ ไงอะ บอกไม่ถูกกันคนที่เป็นผมก็ น่าจะเข้าใจนะ โอเค ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บนะฮะ ต่อหลังคาเลย ต่อหลังคาเลย หลังคาหลังคาหลังคา ต่อเลยนะเรื่อยๆเลย ต่อเสร็จนะก็ ต่ออีก มันไม่ค่อยถนัดอะมันช้า โอ้ยผมว่า ไม้น่าจะไม่พอแล้วแหละ นะฮะ ไม้น่าจะไม่พอแล้ว กลัวมันไม่พอมากเลย เดี๋ยวผมก็เปิดทีวีแป๊บหนึ่ง โอเคนะก็เปิดเป็นเสียงเบาๆนะฮะ เบากว่านี้ดิ คุณผู้ชมฟังไปด้วยนะฮะ นี่มันคือรีโมทอะไรวะ นะฮะ โอเค เชีย เชีย เชียแล้วไง เชียแล้วไง อย่าเดินเข้ามาเลยพี่นะแมว อุ้ยแบตเหลือ 19% จะพอสร้างบ้านไหมเนี่ย ไม่เป็นไรคลิปหน้ายังมีไป ยังไม่เป็นไร โอเคนะ อุ้ย มันเกิดอ่ะ มีท็อตปะ กูปักเลยเพื่อความปลอดภัย สีบล็อก ขโมยบล็อกอีกแล้วไอ้น้ำแมน อันน้ำแมนนี่ใส่ไม่ดีนะขโมยบล็อก เดี๋ยวขโมยนี่กูบล็อก <laughs> ไม่ใช่เฟซไอ้สัตว์ มอนมันเยอะเกิน ขอนอนก่อนแล้วกัน นอนก่อนนะนอนแป๊บหนึ่ง ขอนอนแป๊บหนึ่ง นี่ฮะ แล้วผมจะขึ้นยังไง ไม่เป็นไร ปับ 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 เสร็จเรียบร้อยเอ้ยไม่เสร็จสิ ขึ้นได้เรียบร้อย นะฮะ โอ้โอ้ฉันร้อน โอ้ย คุณสม ช่างเขา ผมยังไม่มี Golden Apple ไปตายไกลๆไป ปุ้มปุ้มปุ้ม โอเคนะ ก็ ให้สร้างบ้านเสร็จก่อนนะฮะ เสร็จช้าจัง ผมจะสร้างบ้านใหญ่ๆไปเลยนะ อยู่มันอยู่สบายฮะ นะฮะ ฟังผิดอ่ะ เมื่อก่อนนะผมจะใช้เป็นแบบนี้นะ นี่ใช้เป็นแบบนี้แบบนี้ เป็นแบบไอ้กลมๆเนี่ย แต่ผมไม่ค่อยชอบแล้วนะตอนนี้ ไปวาร์ปตรงอื่นไป รำคาญ บัด มาดิ แน่จริงมึงมา แน่จริงมึงมา กูอยู่ที่2บล็อกแป๊บ มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย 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 มาเลยมา แม่แม่ มาเลย นี่กูอยู่ที่3บล็อกกันนะเว้ย มา มานี่มานี่ แม่งเลย รำคาญนะ รำคาญนะวะ รำคาญนะวะ มันกำลังคาญเชี่ยนี่วะ ท่านผู้ชมอย่าถือว่าเป็นการโกงไหมฮะ มันกูรำคาญ สัตว์ กูรำคาญ กำจัดมันเป็นแบบโง่ๆ1 2 3 4นะฮะ 1 2 3 4เดี๋ยวผมครับแปะไม้แปรรูปให้หมดเลยดีกว่า สักแป๊บหนึ่งนะ สี่ นะฮะบ้าน2ชั้นไปเลยนะ เดี๋ยวนะ ปั๊บ ขุดตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ รัวรัว ก็ ปึ๊ด โอ้ย รู้สึกท้อกับชีวิต โอเคสำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์คลิปนี้นะก็ขอความกรุณากดไลค์นะแต่ว่าถ้าใคร ยังไม่กด subscribe นะก็ ขอให้กด subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเคสำหรับคนที่ subscribe ให้ผมนะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะ มากจากใจจริงนะ โอเคนะ เดี๋ยวว่ามี ถ้าได้หลายสิบ sub นะฮะเป็น หมื่น sub เป็นร้อย sub นะ ผมจะจัดกิจกรรมแจกของนะ อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะ ในเมื่อมีรายได้จาก YouTube นะ คนที่ทำ YouTube นะถ้ามีรายได้ก็มาจากคนที่ subscribe เยอะนะ ถ้า subscribe เยอะนะก็ คนที่อยากติดต่อโฆษณาก็จะมีไงเพราะว่าเห็นว่ามีคนดูเยอะมีคนติดตามเยอะอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วรายได้ที่มาแล้วมาจากใครมาจากคน sub ใช่ไหมฮะ ก็ต้องมีการคืนกันกำไรกันบ้างนะ เดี๋ยวผมจะต้องได้หลาย sub นะ ผมจะคืนกำไรให้เป็นกอบเป็นกำ จะเอาเงินใส่กระบอกครอบมาเป็นกระบงเลย เอามาให้ ไม่ใช่เอามาให้ท่านผู้ชมเนี่ย แต่มันจะได้หรือเปล่าดิ มันติดอยู่ข้อเดียวคือมันจะได้หรือเปล่า นี่ ครับ ครับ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  ครับ ครับครับครับ ครับ ครับ ปั๊บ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  ไม่บอกไม่บอกบอก นี่คนทำนี่เหงื่อแตกกันนะเนี่ย เดี๋ยวอย่าพึ่งนี่ หลอนแล้วนะ เล่นมากจนหลอนแล้วนะ จะพอไหมเนาะ บ้านนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ 80% หรือว่าเสร็จวะ แต่ ขอหน่อย ขอหน่อย ขอให้เสร็จหน่อย ขอให้เสร็จหน่อย เสร็จมา เสร็จ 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 เสร็จเถอะ เสร็จ โอ้ เสร็จเว้ย สรุปว่าบ้านนี้นะได้ 70% เดี๋ยวนะ อันนะ นี่นะฮะ ก็จะได้บันไดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาใส่บันได หรือว่าใส่เลยปะ ใส่เลยก็ได้ ไม่มีปัญหา สำหรับเกมเมอร์คนนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ท่านผู้ชม ชนที่ไหนเราชม เหลืออีก 3 นาที พอ พอ จึ๊บ โอ้ พอดีว่ะ เดี๋ยวขอถ่ายทำปกคลิปหน่อยนะ แปะเอาไปกิน <laughs> โอเคนะ สำหรับก็ได้ประมาณ 90% มั้ง เอาเป็น 85% นะ โอ้ สำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะ สำหรับใครที่ชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ นี้นะก็ต้องขอกำลังใจจากท่านผู้ชมนะฮะ ก็ขอให้กดไลค์ Subscribe ให้ผมหน่อยนะ โอเคนะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดี